ของปอมคือว่าตอนเนี้ยปอมจะพยายามทำงานที่ปอมไม่ได้ทำงานอย่างเดียวสมมติว่างานที่บ้านปอมไม่ถนัดอันนี้คืองานที่ปอมช่วยพ่อแม่แต่ของปอมตอนเนี้ยปอมพยายามตั้งแต่เด็กแล้วพี่15 16ปอมจะชอบเอาของมาขายจนตอนนี้ปอมเพื่อนที่มาด้วยเป็นเจ้าของ
อ่า อ่าฮะ
โรงงานคอลลาเจน
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเจ้าของโรงงานครีมปอมก็ไปหุ้นกับเพื่อน
ฮะ อ่า โอเค
หาเงินเองอีกทางนึง
อ่า
แล้วก็เอาครีมให้อ๋องช่วยกันขายอะไรเงี้ยครับก็คือแบ่งให้อ๋องอะดูแลครีมไปเลยนะเดี๋ยวพี่ดูแลคอลลาเจนไปเลยก็คืออนาคตอะปอมวางแผนไว้ว่า25ยังไงปอมต้องมีบ้านมีรถแหละ
ขาย สองคน โอเค
ใน25เนี้ยเราต้องซื้อได้
อีกสองสามปี
แล้วก็ต้องให้
แป๊บนึง
อ๋องอะ ช่วยที่บ้านได้แล้วเพราะตอนนี้ปอมเริ่มแบบ
อ่า
ไอ้สิ่งที่ไหนที่ปอมแบบเริ่มเหนื่อยปอมอ่ะอ๋องเอาตรงดูแลตรงนี้ไปเลยนะ
ครับ
อ๋องทำตรงนี้ไปเลยอ๋องดูแลเงินตรงนี้ไปเลยนะ
ครับ
แล้วอ๋องพอมีรายได้อ๋องช่วยแม่เลยนะ
ฮะ
เงินอย่างสมมติหาสมมติขายของแค่2-3 วันเงี้ยพี่ได้กำไร50,000แล้วเงี้ยครับ จริงๆพี่ให้อ๋องไป เอาเงินไปให้แม่ได้เลย
อืมอืม
นี่บ้านนี่อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบแม่เขาไม่ค่อยสบายตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
จัดการเลยอ๋องอะไรเงี้ย
อืมอืม
ได้เลย25ปอมตั้งเป้าหมายไว้ว่าต้องได้บ้านรถปอมจะอยู่กันเอง <laughs> อยากออกมาอยู่เองแต่คือว่า
ได้เลยอืมอืม
ไปหาพ่อแม่ตลอดอย่างนี้อยู่แล้วพี่แต่คือปอมคุยกับพ่อแม่แล้วว่าถ้าปอมอยากมาทำของปอมเต็มตัวของปอมเองพ่อให้ไหม
อืมอืม
บอกได้เดี๋ยวเราคุยกันบอกว่างั้นเดี๋ยวปอมพิสูจน์ให้ถ้าปอมอีก2 เดือนเนี่ยปอมหาเงินได้ล้านหนึ่งเนี่ย อีก2 เดือนเนี่ยเพราะปอมเกือบได้แล้ว
อืม
บอกว่าถ้าปอมหาเงินได้ล้านหนึ่งในบัญชีนะปอมขอทำเองของปอมนะพ่อ
อืม
อาจจะขอมาอยู่กรุงเทพเองนะเพราะปอมอยากทำเต็มตัวเพราะโรงงานเพื่อนปอมอยู่กรุงเทพ
อ่า
ปอมขอทำกับเพื่อนปอมได้ไหมเต็มตัวได้ไหมได้เดี๋ยวปอมเอาบัญชีของปอมอะที่มีเงินล้านหนึ่งให้พ่อดู
ฮะ อ่า
แล้วเดี๋ยวปอมขอทำเอง
อืม
อย่างนี้พี่ ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมได้อยู่แล้ว
ไม่อยากขอตังค์เขาตลอดพี่มันอายตั้งแต่18นะครับเดินออกมาตอนนั้นยังเรียนอยู่ม.6
อ่าอ่า อ่า
เดินออกมาหน้าบ้านปอมจะเป็นร้านขายของไงพี่ร้านขายวัสดุก่อสร้างเดินออกมามีลูกค้ามาซื้อของปอมก็แบบ
อืม
แม่ขอตังค์หน่อยไปเรียนหน่อย
อืมอืม
200อะไรอย่างเงี้ยมันอายอะพี่มัน
เออเออ เออ
ผู้ชายโตแล้วอะไม่ใช่เด็กแล้วอะแบบมาขอตังค์แม่อยู่มัน
เออฮะ ฮะ
ไม่รู้ว่าพี่จริงๆหาตังค์เองก็ได้แล้วอย่างเงี้ยไม่ขอตังค์พ่อแม่แล้วเราซื้อของให้พ่อแม่ได้ด้วย
อ่า ฮะ ครับ
แม่อยากได้อะไรมันซื้อให้ได้แล้ว
อืม
สิ่งที่ยังไม่ใหญ่มากอาจจะเล็กๆหน่อยอะไรเงี้ยครับซื้อได้แล้ว
ฮะ
ใช่
ได้ครับ
<laughs> นี่ ยังอ๋องขี้เกียจอย่างแรกๆอ๋องเขาไปอ๋องเป็นลูกข้าราชการพี่
ฮะ
ยังค้าขายไม่เป็น
ครับ
ปอมก็เป็นลูกค้าขายไงพี่ปอมก็จะชอบหาตังค้าขายไงบอกอ๋องมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ่าอ่า
ถ้ามึงยังทำอย่างนี้อยู่สมมุติว่าได้เงินมา10,000ไอ้นี่โปรโมทครีมให้คนอื่นได้เงิน10,000พี่เขาจ้างโปรโมทคลิปหนึ่ง10,000
อ่า
ปุ๊บ มันได้มา10,000มันจะไปซื้อเกม
อ๋อ
ซื้อทามาก๊อตอะไรอย่างเงี้ยพี่หมดเลยจะหมดหมื่นบอก
ซื้อ เออเอาไปต่ออ่า
มึงทำงี้ไม่ได้นะ
ต้องต่อก่อน
ถ้ามึงทำงี้ต่อไปมึงจนนะ
อ่า
มึงห้ามทำมึงเลิกถ้ามึงมีเงิน10,000ผมจะสอนผมก็จะสอนมันถ้ามึงมีเงิน10,000มึงอยากได้ทามาก๊อตนะเอาหมื่นเนี้ยเก็บไว้ห้ามแตะไปหามาอีก5,000
อ่า อ่า
ใช้เงิน5,000จะ
ซื้อทำคอร์สใช่
ซื้อได้แต่เงินการตายมึงต้องมีเงินการตายไว้
ใช่
ห้ามแตะเงินนี้
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็จะสอนมึงห้ามขี้เกียจนะ ทำคุยกับลูกค้าลูกค้าโทรมารับพูดให้เป็นคุยกับลูกค้าให้เป็นคำพูดพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่มันก็จะมีเยอะแบบสอนสอนก็จะสอนตอนแรกอ๋องก็คือสอนนานเหมือนกันกว่าจะแบบกล้ามันขี้อายอย่างไปขายของกับปอมอย่างเงี้ยไม่กล้าเรียกลูกค้าพอเจอเพื่อนหลบเมื่อก่อนตอนแรกๆที่แบบยังไม่ได้เปิดตัวพี่โอ้โหแค่น้องผู้หญิงอะที่เคยชอบมันอะ
อืม เป็นคนที่อายใช่ อ่า อ่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ถูข้างๆผมขับรถยนต์อยู่
เออ
นั่งข้างๆปรับเบาะพี่ปรับเบาะ
ปาเพื่อนน้อง
หลบแบบโอ้โหหลบจนเราโมโหอะ
เออ
บอกมึงนั่งเฉยๆเขาก็ไม่อะไรแล้วแบบมึงจะไปหลบทำไมอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับจนมาแบบก็เริ่มดีขึ้นแต่มันปรับตัวไวแป๊บเดียวมันก็แบบ
เราทำไม เออ ฮะ
เฮ้ยรับได้ว่าแบบว่านะเราเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราจะแคร์คนอื่นทำไมแบบ